มันมีชื่อแล้วนะ Momentcam
Momentcam
เขาเปลี่ยนเป็นชื่อ Momentcam แล้ว
เป็น Momentcam โปรแกรมจีนน่ะเหรอ
เห็นไหม เออ เปลี่ยนเป็น Momentcam แล้ว
เป็น Momentcam แล้ว อือหือ แล้วมันก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ไหม อ่าเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
อ๋อนี่หน้าใครเนี่ย
เอาค้างแล้ว คิดว่าใคร
อย่าบอกนะว่าหน้ารัตนาไอ้ยา
หน้าฉันเป็นอย่างนี้เหรอ
หน้าใครเนี่ย
ดูไม่รู้เหรอ
ไม่รู้หรอกมันผิดเพี้ยนมา
เอาหน้าเก่งมาใหม่ดิ
ไม่เอา ไม่เอา
เอามาใหม่ดิ
เอาหน้ารัตนานะ ไม่เอารู้แล้วเข้าใจเล่นเป็น อ๋อ ภาษาอังกฤษ
อืม
ก็อ่าไหนลองเด้ลองเด้
เนี่ย
มันก็จะออกมาให้เลือกเป็น boy กับ girl โยอ๋อ ดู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 
มันเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วไหม
อ๋อโยโยโยจากหน้าอ้วนๆกลมๆกลายเป็นหน้าเรียวหน้าบัดนาว จงหน้าเรียวหน้าบัดนาว ปิ้ง
แสดงว่าหน้าไม่ตรง
หน้าไม่ตรงเพราะว่าหน้ามันเบี้ยว
ตาไม่ตรง
ตาไม่ตรงเพราะตาสองข้างไม่เท่ากัน ทำไงต่อ
แล้วค่ะ
แล้วก็ปัด ปุ้ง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 จากหน้ากลมๆอ้วนๆก็จะเป็นหน้าเรียวหน้าบัดนาว โห เรียวทันที สวยทันทีเลยใช่ไหม
เท่ เท่ประหลาดเปล่า
โอ้โห
แล้ว Face Edit
Face Edit
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็มีรูปเพิ่มมา เนี่ยรูปเพิ่ม
อืมดูเพิ่มด้วย
ถือไม้ด้วย
อืม งามใช่ทำคางแหลมได้ไหม
ข้างหลัง
ทำหน้าแหลมแหลม โอ้ย ทำหน้าแหลม งามเชีย จากหน้ากลมๆกลายเป็นหน้าเรียวเชีย
แต่ผมมันก็มีเพิ่มมาทรงหนึ่งมั้ง
อืม ผมเพิ่มหนึ่งทรง
ทรงหรือสองทรงไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับหน้าที่เราถ่ายจริงๆเนาะแบบว่าผมที่มันจะนั่นมา ปกติจะไม่เคยเห็นผมทรงนี้อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยถ่ายออกมาไม่เคยได้ทรงนี้เลย
ไหน ถ้า ถ้าหน้าเรียวมันถึงจะโผล่มาอย่างงี้เหรอ
ไม่ไม่มันไม่รู้ดิ ปกติไม่เคยได้ไม่เคยมีทรงนี้ให้เห็นอ่ะ
เหรอ แล้วแต่จังหวะด้วยเหรอ
อืม
ถ้าหน้าเข้ามุมได้ก็จะโผล่มา
มั้ง
อืม อ๋อ เปลี่ยนจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษน่าใช้ขึ้น รูปเพิ่มขึ้น
อืม อืม
อืม ใช้งานง่ายเหมือนเดิม
แว่นตาเหมือนเดิม
หน้าตาเหมือนเดิม อืม ชื่อโปรแกรมอะไรนะ Momentcam
Momentcam
อ๋อ